เฮ้จอนนี่
เฮ้แพตตี้
ไอ้จอนนี่ สวัสดี นี่จอนนี่ นายชอบเล่นกีฬาไหม
ชอบสิ เราชอบเล่นฟุตบอลมากเลย
เอะแล้วทำไมนายไม่ไปซ้อมกับพี่เขาล่ะ
คือว่าเราเล่นไม่ค่อยเก่งน่ะ
โอ้เป็นแบบนี้นี่เองไม่เป็นไรนะป่ะเดี๋ยวเอากระเป๋าไปไว้กันเถอะ แล้วเราไปทำเขตนะ
ปะไปกันเถอะ
เฮ้ย เป็นไงล่ะ เราซื้อรองเท้าสตาร์ทมาใหม่ ราคาแพงมากเลย
เฮ้ย คู่นี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยทำไมสวยจังเลย
แค่ราคา 2,500 เอง อยู่ที่บ้านเรามีหลายคู่เลยนะ
อู้
นี่จอนนี่ นายจับรองเท้าเราทำไม ก็มันเสียหายหมด คนจนๆอย่างนายไม่มีปัญญาซื้อหรอก
นี่พี่ต้า เมื่อไหร่พี่จะหยุดทำนิสัยแบบนี้สักที ก็แค่จอนนี่เขาหยิบรองเท้าขึ้นมาให้พี่ พี่ก็จะต่อว่าเขาถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกแพตตี้ เราไปทำความสะอาดช่วยคุณครูเถอะ
ครูครับครูครับรองเท้าสตาร์ทผมหายครับ
หายที่ไหนอ่ะ
ในห้องครับ
เอาไว้ที่ไหน
ไว้ชั้นครับ
หาดีหรือยัง
ดีแล้วครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวครูตามเรื่องให้
ขอบคุณครับ
เลิกแถว
ครูแม่ครับ ผมเห็นรองเท้าสตั๊ดของพี่ต้าครับ
เห็นที่ไหนอะจอนนี่
เจอที่ ใต้ต้นไม้ข้างๆห้องน้ำค่ะ
เธอไปเจอได้ไงอะ
คือเหตุการณ์ก็คือว่า คือหนูกับจอนนี่กำลังทำความสะอาดอยู่ แล้วก็เห็นพี่แฟ้มกับพี่ตุง เอารองเท้าสตั๊ดของพี่ต้าไปซ่อนไว้ใต้ต้นไม้ข้างๆห้องน้ำค่ะ
เธอเห็นนายตุงกับนายแฟมเอาไปใช่ไหม
ค่ะ
ได้เดี๋ยวกูจัดการให้
ค่ะ
ครับ
ไปได้แล้วเดี๋ยวกูจัดการเอง เธอรู้ไหมว่าวันนี้ทำไมกูถึงเรียกพวกเธอ3คนมารวมตัวกันที่นี่กูเจอรองเท้านายต้าแล้ว
จริงเหรอครับคุณครู
จริง
ขอบคุณครับ
นายตุงนายแฟม มีอะไรจะพูดให้ครูฟัง
ผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
จอนนี่ เอารองเท้าให้ต้า
ขอบคุณครับจอนนี่ จอนนี่เราขอโทษนะที่เรามองนายผิดไปแล้วที่เราเคยต่อว่าจอนนี่ เราขอโทษนะต่อไปนี้มาเป็นเพื่อนกับเรานะ
ได้สิ
ตอนเลิกเรียนมาซ้อมฟุตบอลกับเรานะ
ผู้ที่มีความสุจริตและบริสุทธิ์ใจ แม้จะมีความรู้น้อย ก็ย่อมทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้มากกว่า ผู้ที่มีความรู้มากแต่ไม่มีความสุจริต ไม่มีความบริสุทธิ์ใจ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จอนนี่ เธอชอบเล่นวอลเลย์บอลไหม
ตั้งใจเล่นอย่าเล่นมั่ว ตั้งเขา
ความซื่อสัตย์สุจริตจงจำไว้ จงจำไว้ จงจำไว้ เด็กดีต้องพูดแต่ความจริง และต้องทำตามคำสัญญา ไม่โกหกใคร ตรงไปตรงมา คิดดีพูดดี ไม่ขโมยของใคร ไม่คิดเอาของคนอื่น สำคัญนะข้อนี้ หากใครขโมยของ
นี่พี่ต้าเมื่อไหร่พี่จะหยุดทำนิสัยโอ้อวดแบบนี้สักที ก็แค่จอนนี่ <laughs> ครูค่ะ
จอนนี่เราขอโทษนะ ที่เราเข้าใจนายผิด
ความซื่อสัตย์สุจริตจงจำไว้ ท่องไว้ในใจทุกๆวัน
นี่จอนนี่นายจับรองเท้าเราทำไม เดี๋ยวมันเสียหายหมด คนจนๆอย่างนายมีปัญญาซื้อหรอกฮ่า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 
จะพูดจะทำอะไร ขอให้เรายึดมั่น
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ชีวิตจะมีแต่ความสุข
ทำไม
ค้างไว้ค้างไว้เอ้า
สังคมจะมีแต่ความสุข
ค้างไว้